พรขาวกับพรทองเงินมาแล้ว แดง พรแดง สีทองน้อยกับสีทองใหญ่ สมบัติ ขวัญฤดี สมบัติ ออกมาเล่นแสงแดดกันแล้ว พรขาวออกมาเล่นได้แล้ว ใครแอบอยู่ตรงนี้ ไม่ชูหน้าเลย ขวัญฤดีมาแล้ว อ้าว สมบัติมาแล้ว สมบัติร้องว้าวว้าว ติดตามมาน้องพรเงิน พรเงินตัวจะเล็ก พรเงินไม่ตัวใหญ่ พรทองแดงกับพรขาวตัวใหญ่ แมว เพชรดำก็มา นวรัตน์ก็มาแล้ว สีทองใหญ่มาแล้ว พรขาวเดินมาแล้ว ตัวพรขาวตัวมอมแมมเลย ไปเล่นอะไรมาเนี่ย พรขาวไปไหนมา สมบัติขี้อ้อนดี เผลอไม่ได้เลย อ้อนดีนี่ โอ้ย